โคตรกากเออแกมันกาก อะไรจะทำอะไรก็จุ๊บนะไอ้ไอ้หน้าอ่อนเนี่ยลูบหัว ลูบหัวมึงไม่ลูบหัวกูทำไมเนี่ยเฮ้ยปะโถฉันไม่ได้เป็นแมวน่ารักขนาดนั้นนะเว้ยฉันไม่ใช่เป็นเมียแกนะเว้ยปะโถเอ้ยก็แกมันน่ารักนี่นากูไม่ใช่เป็นแมวน่ารักดูนี่นี่นี่คือบาสแค่ถือบาสยังน่ารักเลยดูสิเอาจุ๊บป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 ุ๊บมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยนี่ แล้วต่อมาฉันได้อาวุธชิ้นนี้ ซึ่งไม่รู้มันทำอะไรได้ เห็นด้วยบอกว่ามันเป็นสามารถมัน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 สามารถส่องทางไกลได้ด้วยนะ เอ๊ะส่องดูดิอ่ะเอ๊ะกูส่องผิดฝั่งไหนวะ ไม่เห็นอะไรเลย อ๋อของปลอมวะนี่เฮ้ยของปลอม เอ้าแล้วทำไมไอ้แมวนี่มันคอบิดวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกเฮ้ยเฮ้ยอืมทำอาหารดีกว่าวันนี้ฉันทำอาหารดีกว่า เก็บส่งตัวส่งต่อนี่ เอ้าไอ้บ้าเอ้ยมึงทำอะไรของมึงเนี่ย